นี่ก็มาอยู่ที่ร้านขายสกุชชี่แต่ไม่มีเยอะมาก อันนี้ก็อยู่ที่สุดข้างหน้าเนาะ เป็นพวกกากเพชรสมุดอะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยอะไรอย่างนี้ นะคะ แต่เขาเปิดเพลงดังอยู่ เนี่ยอะไรอย่างนี้ เนาะ แล้วก็เนี่ยสมุดเล็กน่ารัก แล้วก็เป็นอุปกรณ์
นี่ไงแกสครับดาวอ่ะ
ไปดู ตรงสกุชชี่กันดีกว่านะ โอเค ไปดูตรงสกุชชี่กัน นางลบน่ารักอะ
เชี่ยแม่งลายสุด
เนี่ยค่ะ จะมีอยู่ขนาดนี้ ตอนแรกมีเยอะกว่านี้ แต่โอ้อันนี้หลุดอะ แต่เหลือเท่านี้อะ มีปังด้วย ใหญ่เบิ่ม อันนี้นุ่ม มีปิงด้วยนะ แต่เราคงยังไม่ซื้อหรอกเพราะไม่มีตังค์ <laughs> งั้นก็ ขอไปก่อน
ครับ